กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพฮักทุกท่านเนาะ <laughs> ที่เคารพฮักทุกๆท่าน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องต่ายสาวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้ต่ายเองก็มาในลุคแบบว่าแต่งหน้าเนาะ แต่งหน้าพุ่นนะ มักหน้าสินอนเรียบร้อยเนาะ สวัสดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สวัสดีเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ต่ายเองก็บ่มีหยังหลายเนาะ มื้อนี้ต่ายนะดีใจหลายๆที่เอื้อยต่ายนะส่งคลิปมาให้ คือต่ายก็บ่ได้เห็นบ้านตั้งเป็นสิเข้าฮอด 2 ปีกว่าๆแล้วเนาะ บ่ได้เห็นบ้านนะ มีแต่ว่าวิดีโอคอลหากันก็บ่ได้เห็น ถึงกับว่าถ่ายให้เบิ่งว่ามุมนั้นมุมนี้หั้นนะ แบบคือนี่เนาะ ต่ายหาเบิ่งเป็น 10 ฮอบแล้วดีใจแฮงๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือพ่อแม่พี่น้องที่เห็นเฮือนต่ายนี่ คลิปต่ายสิให้เบิ่งนี่คือมันอาจจะฮกแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหากะทาสีแล้วมื้อวานมื้อซืนนี่ ทาสีเฮือนแล้ว แล้วก็ไม้ตอกขอกตาหากะกองเต็มอยู่เนาะ แล้วก็มีดินแหน่ เพิ่นกะมีดินมีเสา เพิ่นเตรียมแล้ว เพิ่นสิยอ เพิ่นสิยกห้องน้ำ เพิ่นสิยอห้องน้ำใหม่เนาะ อันเก่าคือฝาสีแดงนะ ที่เอื้อยต่ายได้ถ่ายให้เบิ่งนะ เพิ่นสิทุบถิ่มเนาะ แล้วก็เฮ็ดใหม่ เพราะว่ายามน้ำ บ่แม่นหยังพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นว่ามีเงินหรือแม่นหยังเด้อ ยามน้ำแล้วน้ำมันท่วมพ่อแม่พี่น้อง เพียงต้นขานี่แหละน้ำท่วมมา ปีกายนี่ก็เพียงท่วมเพียงต้นขา พายเฮือเข้าได้ ได้เฮือนต่ายฮะ ก็เลยว่าทุบ ทุบแล้วก็เฮือนหากะยกแล้วได้เทื่อหนึ่ง แล้วบัดนี้สิยกอีก เพราะว่าน้ำมันท่วม ท่วมแฮงอีหลี แล้วก็ แต่ก็บ่จักแนวสิเว้าเนาะ แบบว่าเฮ็ดห้องน้ำนี่สองเทื่อแหละ สองเทื่อนี่ สองเทื่อห้องน้ำอันนี้ ห้องน้ำตัวก่อนหากะทุบถิ่ม ห้องน้ำตัวนี้ก็ทุบ แล้วก็สิเฮ็ดใหม่อีก <laughs> บ่แม่นว่ามีเงินเด้พี่น้อง แบบว่าเฮ็ดอันก่อนหั้นมันก็บ่ สร้างก็บ่มาตรฐานเนาะ มันก็เต็ม ตัวที่สองนี่ก็ต่ำ ก็เลยสิทุบ อันนี้บ่ได้มีปัญหาเต็มหรือว่าหยัง แต่ว่ามันต่ำนะ สิทุบแล้วก็สิเฮ็ดใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้มันต่อกันกับเฮือนใหญ่ คือเฮือนนี่บ่แม่นเฮือนของต่ายเด้อ อันนี้ค่ะคือเฮือนพ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดมาเนาะ ตั้งแต่เพิ่นเอากันพู้นแหละ เพิ่นสร้างเพิ่นสามา แต่กี้เพิ่นก็บ่ได้มีเฮือนมีซานดอก พ่อกับแม่ก็อยู่ตูบคือกันเนาะแม่พี่น้อง เพิ่นอยู่ตูบ แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นก็สร้างมานำกันเนาะ เพิ่นก็ได้เฮือน มีแต่ลูกก็คือต่ายเองก็ฝากมือให้ คือไปซี้นี่ก็ เดือนนี้ก็ฝากให้เพิ่นทาสี เพิ่นทาสีเฮือนก็บ่พอดอก ลาวก็เอาเงินมาตื่มใส่นำเนาะ เฒ่าแม่ก็ดี แล้วก็ที่เห็นแบบเป็นรถนะ บ่แม่นรถต่ายเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ถามเข้ามาว่า โอ้ สาวต่ายเจ้าซื้อรถเก๋งบ่ บ่แม่นเนาะ บ่แม่นรถต่าย คือรถเอื้อยของต่าย รถเอื้อยต่ายเนาะ ผู้เพิ่นถ่ายวิดีโอให้นี่แหละเนาะ มันกะ รถกะบ่แม่นว่าจ่ายซื้อสดดอกเนาะ รถกะ คือพ่อแม่พี่น้องเห็นหั้นแหละ รถจ่ายแบบ จ่ายเคิ่งหนึ่งกลางหนึ่งหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกะขี่ไปธุระของเพิ่นเนาะ เพิ่นอยู่บ้าน เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเนาะ คือต่ายเองนี่บ่มีเงินดอก พ่อแม่ต่ายเองก็บ่มีเงินเนาะ สิไปออกรถ เพราะว่าฐานะทางบ้านก็บ่ได้ฮั่งบ่ได้มีอิหยังหลวงหลายเนาะ คือพ่อแม่พี่น้องเห็นหั้นแหละเนาะ เฮือนต่ายก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องสาวหล้าลำนครเนาะ อยู่ที่บ้านสะเขินเหนือ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ตอนนี้กำลัง อันนี้แม่นทางเข้าบ้านเด้อ ทางเข้าบ้านน้องสาวหล้าลำนครเนาะ หรือว่าน้องกระต่ายเนาะ อันนี้ทางเข้าเฮือนน้องกระต่ายเนาะ กะสิประมาณนี้แหละเนาะ อันนี้เฮือนเพิ่นหากะทาสีแล้ว อันนี้ทางเข้าเฮือนเนาะ กะสิมุงประมาณนี้แหละ หลังกะบ่ได้ใหญ่ดอก สามห้องนอน เฮือนกะหลังน้อยๆเนาะ ປະມານນີ້ເດີ້ ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ ແລະກະເນາະ กำลังก่อสร้างอยู่ อันกองที่เห็นนี่เป็นกองเข่าเด้อเจ้า กองเข่า อันนี้คือแม่ใหญ่ตูนเนาะ แม่ใหญ่ตูนตาเป็นแม่น้องสาวหล้าลำละครกับแม่น้องกระต่ายเต้นเนาะ ນີ້ເພິ່ນລົມໂທລະສັບກັບ FC น้องสาวหล้าลำละครอยู่
ເດ້ ເພິ່ນມາເລີຍ.
ນີ້ກະຊິປະມານນີ້ເນາະ ອັนนี้คือเฮือนแม่นดินยังบ่ทันเนาะ กะสิประมาณนี้ อันนี้เฮือนครัวยังบ่ทันเฮ็ดแล้วเนาะ และใส่ซอยนี่แหละ ประมาณนี้เด้อ กะสิหกแน่แน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้องสาวกะเฮ็ดอันนี้คือกัน
อันนี้แม่ลมกับ FC น้องสาวหล้าลำละครอยู่
น้องสาวกะเฮ็ดคลิปคือกัน
เป็นจังได
กระต่ายเจ้าค่ะ
แม่ยาย
กระต่ายเจ้า
เป็นจังได ลูกได้ออกยูทูบแล้วเป็นจังได ดีใจบ่
เออ ดีใจ
ดีอกดีใจบ่ <laughs> มี FC ทางอยู่ไทยเนี่ย เพิ่นว่าอันอยากเห็นแม่น้องกระต่ายเด้ กับแม่น้องสาวหล้าลำละคร อันนี้แหละ
กระต่ายบ่ กระต่าย
บ่
ติดตามเขาหั่นแหละ เออ กระต่ายเจ้าค่ะ
เป็นจังได ลมกับ FC ม่วนบ่
ม่วน ม่วน
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับแกงหน่อไม้ มื้อนี้ค่ะ บ่มีแนวกิน กินกับแกงหน่อไม้
กินแกงหน่อไม้ มาเด้อ FC ทางฝั่งไทยเด้อ พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยก็มา มา อันนี้แหละคือบรรยากาศเฮือนน้องสาวหล้าลำละครกับกระต่ายเต้นเนาะ อันนี้ก็คือทางออกแม่นบ้านเพิ่นอยู่บ้านสะขึ้นเหนือ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต อยู่ระหว่างกลางบ้านเลยเด้อ ผู้ใดสิไปไสก็ต้องผ่านเนาะ
เฟซบุ๊กก่อน
ค่ะ ประมาณนี้แหละ